ทีเด็ดตาแดงวิเคราะห์ฟุตบอลตอนเช้า สาม ตุลาคม ง่ายๆเลยครับ เหมือนจัดขัดสวนนะครับ ไม่ชอบคู่ไหน ไม่มั่นใจคู่ไหน ดูเฉยๆ เข้ามาขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์นะนะครับ สนใจสนุกตื่นเต้น เว็บไซต์น่าเชื่อถือและมั่นคง สนใจเว็บกีฬาออนไลน์ก็คลิกลิงก์ใต้คลิป แอดไลน์ด้านขวาก็ได้นะครับ สนใจไปมันเยอะๆสำหรับ แอท แปดแปดเก้า ไอ เอส นะ มาเริ่มกันเลยครับผม ก็คือถามว่า เอ๊ะ วันนี้คลิปนี้จะวิเคราะห์ยังไงนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าผมวิเคราะห์ลีกใหญ่นะ ส่วนลีกเล็กๆอะไรพวกนี้ก็ เดี๋ยวว่ากันใหม่อีกทีนะครับว่าจะยังไงนะฮะ มาเซียนเดี๋ยวดูก่อน แต่บาลอสกับตุงเดียวมีนะ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ขอฝากกำลัง ถ้าใครชอบช่วงไหนก็กดไลค์กดแชร์ ใครไลค์ใครแชร์ให้ขอให้ลงทุนค้าขายลงหุ้นตัวไหนวันนี้ ได้กำไรเน้นๆทุกท่านนะครับ มาเริ่มกันเลย ก็คือคู่แรกพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เป็นเชลซีเจอกับคริสตัลพาเลซ ถามว่าคู่นี้ ทีมอะไรจะชนะ ก็คือเจอกันตามปกตินี่เชลซีมันชนะทุกครั้งที่เจอ คุณจะให้ผมทายว่ายังไงดีครับ ห้านัดล่าสุดชนะห้าครั้งรวด มันแปลว่าถ้าเกมนี้ไม่ชนะ โอ้โหนะครับ โอ้โหนะฮะ อ่ะแฟนๆเชลซีครับผมถามเลยฮะ เอาแฟนแมนยูก็ได้ครับ แฟนลิเวอร์พูลก็ได้ฮะ หรือแฟนทีมอื่นๆก็ได้ครับ คุณคิดว่าถ้าวันนี้เกิดเชลซีไม่สามารถชนะคริสตัลพาเลซเล่นในบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ คุณว่าจะมีกระแสอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ ใช่ไหม คือขั้นต่ำอ่ะ มันชนะได้แน่นอนครับ และคริสตัลพาเลซล่าสุดแพ้เอเวอร์ตัน แล้วปีนี้มาตรฐานใช้ได้ด้วย เจอเซาชนะ เจอแมนยูชนะ เจอเอเวอร์ตันแพ้คาบ้านเข้าใจได้ ฤดูกาลก่อนนี่จริงๆนอกบ้านก็ไม่ได้แพ้บ่อยมาก ก็ประมาณหนึ่ง คือมาทรงเนี้ยผมว่าหลายๆคนจะเลือกพาเลซเพราะว่าด้วยฟอร์มของเชลซีนะครับ ที่แบบ งงๆ บางทีโดนกองหลังกองหลัง error อะไรพวกนี้ มันก็เลยทำให้แบบ มีโอกาสที่หลายๆคนจะเลือกพาเลซ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าเชลซีมันก็เป็นทีมหนึ่งที่ฤดูกาลก่อนเนี่ย เปิดฤดูกาลไม่ค่อยดีนะ แต่พอแบบปรับจูนได้เป็นเดือนปั๊บ อ้าวนะครับ ฟอร์มมาแล้ว แล้วก็อยู่ประมาณที่สี่ ที่ห้า ที่สี่ ที่ห้าใช่ไหม จนจบฤดูกาลก็จบที่สี่ ถูกป่ะนะครับ ผมเชื่อว่ามัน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 ผ่านมาหลายเกมแล้วอะ คิดว่าเชลซีน่าจะปรับได้แล้วมั้งตอนนี้ คู่นี้ผมว่าเชลซีชนะได้ครับ แล้วถ้าชนะ หนึ่งศูนย์ นี่ผมว่าก็ก็ผมว่าแลมพาร์ดก็ยังแบบ ดูน่าด่านะ ใช่ไหม เพราะงั้นผมว่าเชลซีน่าจะชนะขาดด้วย เพราะว่าเวลาชนะเนี่ย มันชอบชนะขาด อ่ะอย่างเช่นเจอไบรตันชนะ สามหนึ่ง เจอบาร์ลี่ชนะ หกศูนย์ แล้วสปอนเซอร์คืออะไรครับ สาม สามศูนย์ คู่นี้จัดไปครับผมนะครับ เชลซี สามศูนย์ นะผม แต่ก็ประมาณ สามหนึ่ง อ่ะ สามหนึ่ง สามศูนย์ เนี่ย คือหลังเชลซีก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ด้วยการที่มาของเอดัวเมนดี้เนี่ย เชื่อว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะโดนไม่เกินลูกหนึ่งนะ ถ้าโดนมากกว่านั้นก็ โอ้โห นะครับ ก็รู้เรื่องแล้วอะ เออ นะฮะ กดไลค์กดแชร์นะ คิดว่าเชลซีจะ สามารถปราบพาเลซได้หรือเปล่า โอ้โห ขนาดแมนยูยังร่วงอะ ยังวูบอะ ใช่ไหม หากว่าเชลซีเกิดชนะได้นี่ผมว่าแลมพาร์ด ก็ ก็ต้องได้รับคำชมอะ ผมว่าโมเมนตัมก็เริ่มกลับมา ถ้าชนะขาดได้ยิ่งดีเลย ต่อมา ลีดยูไนเต็ดเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่าคู่นี้มีประเด็นที่น่าสนใจ คือมันมีนักเตะคนหนึ่งของลีดยูไนเต็ดที่เคยอยู่วูฟแฮมตันนะครับ แล้วตอนแรกเนี่ยที่ผมจำได้เลยว่าดูวูฟแฮมตันเนี่ย ไอ้นักเตะคนนี้ มันพาเบนจามินมินดี้นะครับ วิ่งแบบลิ้นห้อยเลยฮะ เบนจามินมินดี้วิ่งไม่ทันเลยครับ แล้วก็ตอนครึ่งหลังนะครับ เปลี่ยนเอานักเตะที่ชื่ออาดามาตาโอเล่ลงมา แล้วอาดามาตาโอเล่เนี่ย คือแบบคนจดจำไง เฮ้ย ตัวใหญ่บึกบัก วิ่งเร็วเลี้ยงผ่านตลอด แต่ไม่มีประโยชน์ในภาพรวม เปิดก็งงๆ แต่เขามีคนชมอยู่ ผมก็งงเหมือนกัน เอ้ย ทำไมไอ้นักเตะคนนี้ถึง ถึงโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงฤดูกาลต่อมา ทั้งๆที่พาทีมไปยูโรปาลีกได้ด้วย นักเตะคนนั้นอยู่ลีดยูไนเต็ดนะครับ เป็นตำแหน่งปีกขวาเท้าซ้าย น่าจะเป็นคนโปรตุเกส ชื่อเฮลเดอร์คอสตาครับผม แล้วก็แมนซิตี้เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าล่าสุดได้รูเบนดิอาร์ตมา ไม่รู้ speak อังกฤษได้หรือเปล่า จะเข้ากับเพื่อนหรือเปล่า แล้วก็ เกมรุกของซิตี้เนี่ยจริงๆมันก็โอเค การครองบอลก็ดูดีกว่า แต่ด้วยการที่ลีดเนี่ยเกือบจะ เกือบจะเสมอลิเวอร์พูลได้ถ้าใครจำกันได้นะ แล้วเจอฟูลแลมชนะ เจอเชฟยูชนะ เจอเฮาก็ปล่อยๆมันไปนะครับ แล้วแมนซิตี้เนี่ยวันนี้คือแบบ เฮ้ยเล่นนอกบ้านว่ะ เล่นนอกบ้านชนะเบอร์ลี่ เล่นในบ้าน เล่นนอกบ้านชนะวูฟ แต่ว่าไปเจอเลสเตอร์เงี้ยคุณพลาดไปสามครั้งจากจุดโทษอ่ะ ใช่ไหม ก็แปลว่าหลังคุณก็มีปัญหา แล้วแบบลีดยูไนเต็ดเนี่ยคือแบบเล่นในบ้านด้วย อย่างน้อยๆผมว่าเขาต้องการหนึ่งแต้มแน่นอน คู่นี้เอาเป็นว่าอยู่ที่ใจคุณแล้วอ่ะ ผมว่าคู่นี้ลีดยูไนเต็ดมาครับผม นะครับ คิดว่าน่าจะลุ้นได้ แพ้ก็น่าจะแพ้ไม่ขาดครับ ผมว่าเผลอๆเสมอด้วย ถ้าดูกันตามมาตรฐานฟอร์มของซิตี้นะ เพราะดูดิซิตี้สองเกมชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง มันใช่ปะเนี่ย ใช่ไหมปกติเนี่ยคือ สองสาม เกมแรกเนี่ยซิตี้เราจะเห็นแบบ ชนะยิงขาด สองสาม เกมแรก แต่พอมาทรงเนี้ยผมว่า น่าจะไม่เสมอซิตี้ก็ชนะไม่ขาด ประมาณ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สามสอง สี่สาม นะครับ คู่นี้ไม่น่าขาดครับผม ใครเป็นใครเลือกใครแบบเชียร์ลีดนะ สองเลยครับผมนะครับกันเหนียวเผื่อแบบโดนสองก็ไม่เป็นไรนะครับเจ้าๆกันไป แต่ถ้าว่าเกิดแต่จริงๆแล้วด้วยชื่อชั้นเนี่ย ลีดกับแมนซีเนี่ยจริงๆมันควรต้องแบบ สองลูกยิงสองเสียครึ่งถูกไหม สองจุดสองห้า ถูกไหม แต่การที่มาแบบเนี้ย เฮ้ยผมว่าลีดอาจจะลุ้นได้ว่ะ เพราะว่ามันยิงสองคือแบบ สามหนึ่ง สองศูนย์ นี่คือแบบเรียบร้อย แต่มาแบบเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นลีดนะ ไม่เหมือนก็ลองวัดใจกันได้นะฮะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เชียร์ๆกันไป เอออันเดสเปเรล่าเปิดตัวที่ลาซิโอแล้วนะเผื่อแฟนๆแมนยูไม่ทราบนะฮะ นั่นแหละตามนั้นเลย ต่อมา นิวคาสเซิลเจอกับเบอร์ลี่ นิวคาสเซิลเจอเบอร์ลี่เนี่ยเอาจริงผมว่ามันน่าจะทรงเสมอว่ะ นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เหนือกว่าเบอร์ลี่มาก และนิวคาสเซิลเนี่ย ในพรีเมียร์ลีกนะครับสามเกมแพ้หนึ่งชนะหนึ่งเสมอหนึ่งฟอร์มก็ธรรมดา ส่วนเบอร์ลี่นี่คือแบบแพ้สองเกมติด ซึ่งเบอร์ลี่เนี่ยจริงๆมาตรฐานเกมรับอะแล้วก็เกมแล้วก็ในภาพรวมอะมันเป็นทีมที่แพ้ยาก คือมาตรฐานทีมอะมันเป็นทีมที่แพ้ยาก ผมเลยมองว่าน่าจะเป็นเสมอมากกว่านะคู่นี้ ไม่เหมือนก็ลองสวนดูนะครับผมนะครับผมว่าน่าจะเป็นเบอร์ลี่ครับผมน่าจะเป็นเบอร์ลี่ คือเบอร์ลี่มาตรฐานมันโอเคครับนอกบ้านมันก็ไม่ได้แย่มาก ใช่ไหม ต่อมาที่เยอรมันกันบ้างครับผมขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะ นะฮะ นะครับดอร์ทมุนด์เจอกับไฟรบวกอ้าวคู่นี้เลือกอะไรดี คือดอร์ทมุนด์เจอไฟรบวกเนี่ยจริงๆผมว่าเราก็พอจะคาดการณ์กันได้นะ คือดอร์ทมุนด์เนี่ยมันเล่นนอกบ้านสองนัดล่าสุดมันก็แพ้ใช่ป่ะแต่เล่นในบ้านเนี่ยมันมันเก่งนะเจอมูนเช่นเนี่ยยิงยับเลย แล้วไฟบวกเนี่ยโหยังไม่แพ้นะครับฟอร์มดีมาตรฐานดีปีที่แล้วก็นอกบ้านก็ดีขึ้นเยอะ แต่คุณอย่าลืมนะคุณเจอดอร์ทมุนด์นะครับ ใช่ไหมฮาแลนด์ก็ลูกหนึ่งแล้วอะซานโชก็ลูกหนึ่งแล้วอะ ไหนจะยูเลียนเหนือบันอีกแล้วก็ตองก้องอาซาอีกใช่ไหม เออคู่นี้ผมว่าดอร์ทมุนด์ครับผมนะครับน่าจะ น่าจะมาครับผมนะครับน่าจะมาครับแต่อยู่ที่ว่าเกมรับมันจะห่วยหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่ดูดูทรงก็คงเป็นดอร์ทมุนด์แหละ อืมไม่มีปัญหา กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆ ต่อมาโคโลนเจอมึนเช่นกัดบัตครับมึนเช่นกัดบัตเนี่ยนอกบ้านมันธรรมดานะ นะครับแต่ว่าในบ้านมันเก่งครับผมช่วงต้นฤดูกาล แล้วคุณเจอโคโลนที่แบบว่าในบ้านแพ้น้อยในฤดูกาลที่ผ่านมา ถ้าดูกันตามเหตุผลเนี่ยจริงๆด้วยชื่อชั้นเนี่ยโคโลนควรจะแบบ ศูนย์จุดห้า เนี่ยผมว่ามันมันมันถูกไปนิดนะ จริงๆมันต้อง ศูนย์จุดเจ็ดห้า แบบแพ้หนึ่งก็จะได้แบบเออแก้ตัว แต่การที่มาทรงเนี้ยทั้งๆที่แบบ head to head เหนือกว่ากันเยอะเนี่ย มันก็มีโอกาสนะครับที่โคโลนอาจจะไม่สามารถ อ่าบินเช่นอาจจะไม่สามารถชนะโคโลนก็ได้ ถูกป่ะ โคโลนเนี่ยโอ้โหฟอร์มนะครับบีเลเฟลทีมอ่อนเลยเพิ่งขึ้นมาแพ้ฮอฟเฟนไฮม์คาบ้านแพ้โอ้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยฟอร์มแบบทุเรศแบบเนี้ยมันไม่ควรจะแบบ เฮ้ยมันไม่ควร ศูนย์จุดห้า ครับมันควรต้องมากกว่านั้นแหละฮะ ใช่ป่ะมึนเช่นเนี่ยโอ้โหทีม ไป ยู ซี แอล อ่ะ ห่วยปะล่ะ คือด้วยฟอร์มมาตรฐานเนี่ยมัน มันต้องแบบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขั้นต่ำแล้วอะแต่การมาแบบนี้ผมว่าโคโลนน่าจะมาครับผม ก็อยู่ที่ใจคุณนะผมเห็นมึนเช่นไม่ค่อยชนะนอกบ้าน สักเท่าไหร่นะครับช่วงต้นๆฤดูกาล กดไลค์กดแชร์นะเออเอเวอร์ตันนะครับใครแฟนเอเวอร์ตันนะ ได้เบนกอดเฟย์แล้วนะฮะยี่สิบห้าล้าน add-on ค่าตัวยี่สิบล้าน แล้วก็ สัญญาห้าปี add-on ห้าล้านนะครับ เผื่อบางคนแฟนเอเวอร์ตันนะ ตุตการ์ด เลเวอร์คูเซ่นโอ้โหคู่นี้ เลเวอร์คูเซ่น เป็นไงบ้างเนี่ย สองนัดในลีกไม่ชนะไลซิกบวกมาตรฐานดี วันนี้เจอตุตการ์ดนะครับที่เพิ่งขึ้นมาเล่นในบ้านเจอไฟบวกก็ยังคาบ้าน เจอเลเวอร์ในอดีตเหมือนจะแพ้ทางนะเอาเป็นว่าคู่นี้ผมเลเวอร์คูเซ่นนะครับ แต่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมันขายตัวหลักออกไปนะไอ้พวกแบบเควินโวแลนแล้วก็ทาง ชื่ออะไร คลายฮาวเวิร์ดเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าฤดูกาลนี้จะโหดหรือเปล่าแต่ว่าด้วยมาตรฐานมันก็น่าจะชนะได้ ชัดเจนนะ เออแล้วแล้วถ้าใครเป็นแฟนแมนยูนะครับ ทรงทรงถ้าจะไม่ได้จาดอนซานโชแล้วล่ะนะฮะ อันนี้ผม ผมไม่สามารถ confirm ได้นะแต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจครับผม กดไลค์กดแชร์นะ เลเวอร์ ตุตการ์ดเลเวอร์ครับผมเลเวอร์ แฟรงก์เฟิร์ตเจอฮอฟเฟนไฮม์ แฟรงก์เฟิร์ตสี่นัดล่าสุดก็ชนะรวดใช่ไหม วันนี้เล่นในบ้านนะครับเจอแฮร์ธ่าชนะ เบลเฟลเสมอ ฟอร์มต้องระวังนะแต่ฮอฟเฟนไฮม์นี่คือแบบโอเคเลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะ ใช่ป่ะตอนนี้เป็นที่หนึ่งด้วย โอ้ที่หนึ่งรองปอปอนอกบ้านเนี่ยเข้าใจได้เลย แต่ head to head เป็นแพ้ทางอ่ะแต่ฮอฟเฟนไฮม์มาดีไงฮอฟเฟนไฮม์ชนะโคโลนนะฮะชนะโอ้ชนะบาเยิร์น สี่หนึ่ง แสดงว่ามาตรฐานเกมรุกมันต้องโหดมากเลยนะฮอฟเฟนไฮม์นะครับลองไปเลย ศูนย์จุดห้า หากยิงเยอะก็พอไว้ใจได้แต่เกมรับอาจจะต้องปรับเปลี่ยน กดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆ อ่ามาต่อครับผม อ่านะครับก็คือข่าวที่นักข่าว tier หนึ่งอ่ะที่ที่เขาแบบว่า เขาดูข่าวซันโชเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้เรื่องที่เมื่อก่อนเนี่ยแมนยูสนใจอ่ะใช่ครับ แต่ว่า คือคือสนใจอ่ะใช่ครับแต่ข่าวที่ออกมาว่าอะไรตกลงสัญญาส่วนตัวแล้วเนี่ย ทางนักข่าว tier หนึ่งเขาบอกว่า ดีลเนี้ยไม่เคยมีการตกลงค่าตัวไม่ไม่เคยตกลงเรื่องส่วนตัวเลยนะ เห็นที่มีก่อนหน้าในเดือนช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาอันนั้นเป็นข่าวที่ไม่จริงนะครับ แล้วก็ซันโชเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กระตือรือร้นไม่ได้กระเสือกกระสนไปแมนยูนะ ก็คือซันโชบอกว่าอยากจะแบบเป็นรุ่นพี่ในการที่แบบเป็นรุ่นพี่แล้วก็ให้เด็กดาวรุ่งขึ้นมาแทน แล้วตัวเองก็จะได้จากไปอะไรพวกนี้น่าจะย้ายทีมฤดูกาลหน้าแหละหรือไม่ก็มกราแต่คิดว่าน่าจะเป็นฤดูกาลหน้ามากกว่า เพราะว่าดอร์ทมูลเนี่ยปล่อยตัวหลักช่วงกลางเดือนมกราเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะช่วงมกราเป็นไปได้ยากมาก แล้วตอนนี้แมนยูเหมือนกับสนใจโอสมานเดนเบเล่เต็มตัวนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ อันนี้คือเป็นข่าว tier หนึ่งเลยนะ ก็มาอัปเดตให้ฟังด้วยเผื่อคนอยากฟังนะฮะ ต่อมาเบรนเมนนะครับเจอกับอาร์มีเนียบีเลเฟลครับผม เอาเป็นไทม์นะเมื่อกี้ เบรนเมนอาร์มีเนียบีเลเฟลผมว่า เบรนเมนเนี่ยมาตรฐานทีมไม่ดีอยู่แล้วฮะ เจอกับอาร์มีเนียบีเลเฟลที่เจอแฟรงก์เฟิร์ตเสมอเจอโคโรนชนะ แปลว่ามันก็ต้องเคี่ยวระดับหนึ่ง นะครับไม่งั้นแบบว่าเจอทีมระดับกลางๆท้ายๆไม่สามารถเก็บสี่แต้มได้หรอก แต่เบนเมนนี่คือแบบยังไงในบ้านแพ้แฮท่าไม่ได้มีเหตุผลเลย เจอชาวเก้ชนะอย่างเงี้ย ชาวเก้มีใบแดง ใช่ป่ะเอาแล้วคู่นี้ก็วัดใจกันได้ครับอาร์มีเนียบีเลเฟลครับผมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทีเด็ดตาแดงเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะฮะ โอเคไหม มาต่อนะครับ ไลป์ซิกเจอกับชาลเก้ศูนย์สี่ โอ้โห หนึ่งจุดห้า เลยวะ คือไลป์ซิกเนี่ยมันขายทีโมเวอร์เนอร์ไปครับผม แล้วก็ฟอร์มก็จริงๆก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะแต่ชาลเก้นี่คือแบบห่วยแตกเลยฮะ เจอกับเบรนเมนนี่โดนไป สามหนึ่ง เจอบาเยิร์นโดนไป แปดศูนย์ ฤดูกาลก่อนนี่นอกบ้านนี่คือแบบ ฟอร์มไม่ไม่ไม่รู้ว่าแบบอีกทีมนึงมี ulti หรือเปล่านะ อีกทีมนึงมี bug หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่านอกแต่ว่าในบ้านเนี่ยลงเป็นแพ้ครับ นอกบ้านไม่เสมอก็ชนะครับมีแพ้บ้างประมาณหนึ่ง ซึ่งดูกันตามสถิติแล้วผมว่าชาลเก้มัน ตัวผู้เล่นมันโอเคอะในในภาพรวมอะถ้าเทียบกับถ้าไม่ใช่เบนเบนเด คือตัวตัวผู้เล่นอะมันโอเคครับ แต่ ชาลเก้เนี่ยฤดูกาลก่อนนะครับก็บุกไปชนะไลซิก หนึ่งสาม ใช่ไหม แล้วก็คู่นี้เจอกันเนี่ย แปลกมากเลยนะตรงที่ไลซิกมันเหนือกว่าเก่งกว่าแต่ในบ้านสองนัดล่าสุดไม่สามารถชนะชาลเก้ได้ เออ คู่นี้ก็ลองวัดใจกันดูแล้วกันนะครับผมว่าคู่นี้น่าจะเป็น ลูกรักชาวเก้ครับผมนะครับผม ยังไงก็เป็นลูกรักแล้วก็เลือกลูกรักกันแหละนะครับลองแพงด้วย หลายๆคนคิดว่าไลซิกก็แล้วแต่นะแต่ไลซิกอะ ทีโมเวอร์เนอร์ไม่อยู่แล้วนะฮะ เออ ต่อมาอิตาลีบ้างนะครับกดไลค์กดแชร์ ซัสซัวโลเจอกับ โตริโน คู่นี้ถามว่าจะเลือกอะไรดี ซัสซัวโลหนึ่งลูกเลยนะถือว่าแพงมาก คือตามแบบว่าตามฟอร์มเนี่ยพี่ไม่ควรต่อขนาดเนี้ย พี่ควรแบบยิงหนึ่งในครึ่งอะไรพวกนี้ก็พอละมั้ง คือ โคโตโคโตโคโตเน่นะครับโคโตเน่คือโคโตเน่เนี่ยล่าสุดแพ้คาบ้าน สองศูนย์ แต่เจอเจียนัวทีมเล็กอ่ะโดนไปกี่ลูก โดนไป สี่หนึ่ง ก็แปลว่ามาตรฐานไม่ดีนะครับแต่ซัสซัวโลก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ ใช่ไหมล่าสุด ชนะสเปเชียครับแต่ว่าเจอกับพวก เดี๋ยวเดี๋ยว แต่เจอกับลูกรักกายาลี่เนี่ยมันก็ นะครับมันก็เสมอใช่ไหม แต่ว่ามันมาแบบมันมาทรงแบบ คนแบบไม่กล้าไม่กล้าเลือกซัสซัวโลอ่ะทรงราคา ผมว่าน่าจะเป็นซัสซัวโลนะ นะครับน่าจะเป็นทรงซัสซัวโล คือมันมาแบบ ประมาณแบบว่า เฮ้ย โคโตเน่อะสัก หนึ่งจุดสองห้า ต้องโคโตเน่ดิแพ้ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เรียบร้อยนะ แต่ว่ามันทรงมันเป็นแบบ คนไม่กล้าเลือกซัสโซโลอ่ะผมว่าคู่นี้น่าจะเป็นซัสโซโลอ่ะผม อูดิเจอโรม่า อูดิเนเซ่โรม่า อูดิเจอสเปเชียคาบ้านนะผมนะครับเจอเวโรนาแพ้ฮะ ด้วยมาตรฐานก็น่าจะเดาได้นะว่า ไม่ค่อยน่าเลือก แต่โรม่าเนี่ยเราก็เข้าใจกันได้นะครับว่าเจอเวโรนาเอาแพ้ สามศูนย์ เอาเปิดฤดูกาลห่วยๆหน่อย แต่เจอยูเว่นี่ก็ เกือบชนะนะถ้าใครดูอยู่ คือคือเกือบชนะนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นโดมั้งยิงสองลูก แล้วฟอร์มโรม่าเนี่ยจริงๆช่วง ปลายๆกลับมาจากโควิดเนี่ย มันชนะนอกบ้านบ่อยนะ ใช่ไหม เบรชาสปอร์เนี่ยเก็บได้นะครับโปซิโนเน่กระชับมิตรทีมเล็กก็ชนะได้นะครับ คือเป็นทีมที่เก็บทีมเล็กได้บ่อยนะโรม่าเนี่ย ผมว่าผมค่อนข้างมั่นใจโรม่านะคู่นี้โรม่าจัดไป กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆเราก็ เออนะครับมีอีกนิดหน่อยนะ มาที่ลาลิก้ากันบ้างครับผมนะครับลาลิก้า บายาโดลิดเจอกับเออิบา คือถามว่าคู่นี้มันน่าเลือกคู่ไหนอะ บายาโดลิดเล่นในบ้านโอ้แต่ว่าฟอร์มห่วยมาก ส่วนเออิบานี่นอกบ้านมันก็ มีโอกาสแพ้แต่ว่าด้วยการที่แบบ เตะเร็วเงี้ยผมว่าน่าจะมีพลิกล็อกนะ คู่นี้ผมว่าเออิบาครับผมนะครับบายาโดลิดในบ้านก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ กดไลค์กดแชร์ กดเยอะๆเป็นกำลังใจนะครับ หืม โรม่าสนใจ โรม่าสนใจดิเอโก้ดาโลอ่ะ ดูดูทรงน่าจะยืมด้วยแหละนะครับ โรม่าสนใจยืมดิเอโก้ดาโลของแมนยูนะ แต่ว่าแมนยูต้องการขายเขาทิ้งแบบถาวรนะครับ สมอลลิงนี่ค่าตัวน่าจะประมาณสิบหกล้าน tier หนึ่งนะ ต่อมาเรอัลโซเซดัดเจอกับเกตาเฟ่ เรอัลโซเซดัดเจอเกตาเฟ่ คือเกตาเฟ่เนี่ยฤดูกาลก่อนนี้บวกไปกลับเลยเซดัด และเซดัดเนี่ยการขาด playmaker ตัวจอมทัพของทีมอย่าง โอเดกะไปนี่น่าจะส่งผลมากๆแล้วกลับมาจากโควิดก็ฟอร์มห่วยด้วย ส่วนเกตาเฟ่นี่สามนัดล่าสุดนี้ไม่แพ้เลย เบติสโซนา ชนะได้ อาราเบสเสมอ นอกบ้านฤดูกาลก่อนก็คุยกันรู้เรื่อง ก็ต้องลองวัดใจใช่ไหม พูดถูกปะ ก็ต้องลองวัดใจนะฮะ กล้าสวนกันบ้างหรือเปล่านะฮะเกตาเฟ่ครับผมจัดไป นะครับไม่เหมือนกับสวนนะผมง่ายๆเราเปิดกว้างนะ ใครเข้ามาก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ อาร์เซนอลอะไรวะเนี่ย กดไลค์กดแชร์นะฮะ เอลเช่ฮุเอสกา คือเอลเช่มันเพิ่งขึ้นมาใช่ไหมมันต้องลองอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าคู่นี้ฮูเอสกาเกิดลองปอปอได้นี่ผมว่าก็เลือกฮูเอสกานะครับ เพราะเหมือนเอลเช่เนี่ยจะไม่ได้แบบดีอะไรมากตอนดิวิชั่นสอง ก็ถ้าลองปอปอก็ต้องลองฮูเอสกาครับผมนะครับ บาเลนเซียเจอเบติสอ่ะโอ้โหบาเลนเซียบาเลนเซียนี่ นักเตะหาเยอะนะ แต่เบติสนี่สองนัดสองใบแดงนะครับแพ้รวดด้วย อาจจะส่งผลโมเมนตัมนะ คู่นี้ผมว่าบาโอ้โหบาเลนเซียบาเลนเซียขายนักเตะทิ้งแต่อยู่ที่สองของลีกเลยอ่ะ ไม่ธรรมดาเว้ย อ่าลองวัดใจกันได้นะคู่นี้ผมว่าบาเลนเซียครับผม ถ้าเสมอก็ลองปอปอบาเลนเซียมาฮะ เพราะว่าไอ้เบติสเนี่ยมันชนะนอกบ้านยาก ต่อมา กดไลค์กดแชร์นะ ต่อมาล้องเจอแซงเอเตียนอันนี้ลีกฝรั่งเศสละ ล้องเจอแซงเอเตียน แซงเอเตียนนะผมนะครับ แซงเอเตียนครับผม เพราะเอเตียนเนี่ยมันเพิ่งแพ้ใช่ไหม แต่ว่าฟอร์มปีนี้มันดูดีมากเลยนะครับเจอหมักเซยชนะน้องเสมอ ตาบุกชนะลอริยองชนะเงี้ย ใช่ป่ะส่วนล้องเนี่ยมันเพิ่งขึ้นมานะครับต่อให้จะแบบ มี bug ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยแต่ว่ามันก็ไปไปมาๆเนี่ยมันก็ drop ลงเหมือนเดิม นะครับด้วยการที่แบบเพิ่งขึ้นมามันก็แบบเพิ่งเหิมช่วงแรกแล้วแหละ แล้วล้องมาที่แบบ ศูนย์จุดห้า อ่ะปอปอเงี้ยผมว่า ศูนย์จุดห้า ไปเลย เอเตียนนะผม มีโอกาสลุ้นได้ ต่อมาแชมเปี้ยนชิพกันบ้างครับผมนะครับ ก็จะเป็นสวอนซีเจอมิวอล สวอนซีเจอมิวอลเนี่ย เอาจริงผมว่ามันก็ มันก็น่าเลือกมีวอลพอตัวนะพอดูกันตามสถิติก็น่าเลือกแหละ แต่ด้วยการที่สวอนซีเนี่ยมัน มันปอปอในบ้านนะครับ มันก็น่าลุ้นอยู่ เพราะว่าเสมอก็โดนแค่หามใช่ไหม แล้วก็เป็นทีมที่ เหมือนจะ เหมือนจะมีโอกาสนะครับ เล่นในบ้านเหมือนจะมีโอกาสชนะอยู่บ้าง ก็ไม่ได้สูงมาก อยู่ที่ใจคุณนะ คู่นี้ผมว่าผมสวอนซีครับ คือมิวอเนี่ยบางบางฤดูกาลมันก็แบบ ท้ายตารางอะนะครับ แต่บางฤดูกาลก็กลางตาราง บางฤดูกาลก็ ลุ้นๆพื้นที่สามในหก สามในเจ็ด คู่นี้ผมว่าสวอนซีมันฟอร์มมันพอจะลุ้นได้มากกว่า สวอนซีนะ เลดดิ้งเจอวัตฟอร์ด วัตฟอร์ดนี่เจอล่าสุดลีกครับชนะ เลดดิ้งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่มี มีนักเตะฟอร์มดีคนหนึ่งนะ ชื่อจอห์นสวิตไม่รู้ย้ายหรือยัง ส่วนทางวัตฟอร์ดเนี่ยคือ จริงๆด้วยนักเตะที่เขามีเนี่ยพวกเดลอ่าพวกเดลเฟล พวกอิสมาลาซา พวก วิลฮิลอะไรพวกนี้กาปูอะไรพวกนี้มัน มันไม่ได้เป็นรองทีมอีกทีมหนึ่งแน่นอนเนี่ย ใช่ป่ะ แล้ววัตฟอร์ดวันนี้คือแบบยังไง วัตฟอร์ด ศูนย์จุดห้า อ่า ปอปออ่ะ คุณแปลกใจป่ะ ทีมอันดับหนึ่งของแชมเปี้ยนชิพณเวลาเนี้ย เล่นในบ้านรองปอปอเจอวัตฟอร์ดอ่ะ คุณแปลกใจแค่ตรงนี้ป่ะล่ะ คือผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะไปเรดดิ้งกันหมดแน่นอน เพราะว่า สถิติสามนัดชนะรวดเล่นในบ้านไม่แพ้แน่นอน แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าบอลกลมๆอ่ะลมมันก็อยู่ข้างในนะ ใช่ไหม และการที่มาทรงเนี้ยมันไม่มีใครกล้าเลือกวัตฟอร์ดนะครับ เพราะว่าคู่นี้ผมเลือกวัตฟอร์ดครับผม จบแล้วนะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe สนใจสนุกตื่นเต้น แอท แปดแปดเก้า ไอ เอส สนใจเว็บไซต์น่าเชื่อถือนะ ก็ไปมันเยอะๆ สนใจสนุกตื่นเต้น แอท แปดแปดเก้า ไอ เอส นะฮะ คุณมี ทีมเด็ดๆกันบ้างไหม ถ้ามีก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ครับผมนะครับ สวัสดีครับ